มาแล้วใครได้ดูคอนคนโก้เมื่อคืนนี้บ้างทุกคน ดูก่อนค่ะความ number one เห็นผ้าที่มัดอยู่ ใช้คำว่ามัดหรือเหน็บหรือยังไง อยู่ที่เอวเขาไหม อันนั้นคือผ้าของปายปายโอดิโอนะทุกคน ความ number one ของเขา เกินไปเนาะ ตอนแรกผมยังคิดว่านางคงจะแจกหรืออะไรด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า สรุปเธอก็ไม่ได้แจกนะคะ เธอ มันเป็นพ็อปอะพ็อปการแต่งตัวทุกคน แล้วมันแจกไม่ได้ ของเพื่อนรักอะเพื่อนรักให้หรือใครให้หรือ FC ให้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เพราะว่าเห็นตั้งแต่คอนคู่ ของโมโนแล้วก็มาคอนวันนี้อีก number one ปายไม่มาก็เหมือนมาเลยเนาะ ที่สุดอะทุกคนคอนวันนี้น้อง คนเยอะมากสนุกมากน่ารักมากต้องขอบคุณพี่ FC ที่ไลฟ์ให้ดูแล้วก็มีพี่กอยอะไรอย่างเงี้ยแม่กอยไลฟ์ให้ดู น่ารักมาก ชอบอะชอบในความที่แบบเหน็บผ้าเพื่อนอะ
เด็กน้อยคอยจักกะเดียว ของข่อย ของข่อย ของข่อยมันบ่แม่นขี้เกียจไปจักกะเดียวมาอย่ามาถึงคำข่อย เสียขาต้องแจ้งแบ่งไม่ต้องแต่งอยู่ในกางเกง
อุ้ยเซ
ของข่อยมันบ่แม่นของไผ ของข่อยมันบ่แม่นของไผจะเล็กจะใหญ่มันก็ของข่อย ของข่อยมันบ่แม่นของไผ ของข่อยมันบ่แม่นของไผถ้าหากคนใจ
อะไรเหรอ
มาในกางเกง เจออะไรหรือเปล่า อาจจะไม่ใหญ่หรอกครับแต่ว่าไข่นะครับ
ทำไมบอสเดินไม่หยุดเลยเนี่ย แซวอะดิ 1,400แล้วอ่ะ
วันที่ความจริงเป็นแค่ทีทุกอย่างที่คุณคิดก็ไม่เหลือใครเป็นเพื่อนกันเอาเป็นกันไป รับกันไป โอ้นะฮะพี่น้อง
บอก
สุขีมันเสมอมันคืออ่อนลูกว่าท่านนอนไปฝ่าเงียฝ่าแท่ง
ไม่เป็นไรได้อยู่
สุขีมันเสมอมันคือแกบ่อยากให้ลูกแกจะใส่ถุงยางอนามัย
อะไรนะ
เพื่อนกินนั้นหาง่ายเพื่อนกินนั้นหาง่ายเพื่อนตายจะไปงานศพ
วันนี้เพจเขามีทีมอะไรเอ้ยอะไรวะ ทีมเป็นสายยากเลย
เด็กดีเป็นสีแก่ชาติ เด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กสะอาดต้องปราศจากขี้มูกและขี้ตาขี้หูขี้ตาด้วย
หล่อว่ะ
ไปไหนไปด้วยฉันไม่ช่วยสักบาท ไปไหนไปด้วยฉันไม่ช่วยสักบาท วันนี้ถ้าตีกันฉันลาป่วยถ้าตีกันฉันลาป่วยอ้าวแต่ถ้า กันฉันด้วยถึงป่วยฉันก็จะไป
ไหนวะเอาหาไม่เจอ
เอาหมวก อะไรเจ้าให้ข่อยเห็นยังไง เอาตรงว่า
ลองซูมออกปะ
อันหน้ามอนิเตอร์มันต้องยินเสียงร้องเนาะ
มันจะซูมเฮ้ยได้เว้ย
ได้ยินเสียงซุปเปอร์สี่คนเนี่ย
เขาชอบเขาชอบ พี่นุ๊ก
แล้วก็กลับไป
ข้างขายข้างขาย
แล้วทีเนี้ยจะซูมเข้าไปได้ไหมแป๊บนึง
ใครไว้แต่อยากข้างไข่นะ
ซูม
โอ้โห หลายๆคนอาจจะ
เฮ้ยได้เว้ย
ผมถามว่าไงหรอกครับแต่ว่าใครผมน่ารักครับพี่น้อง เปิดโชว์เลยเปิดโชว์เลยเห็นป่ะ
มันชัดเท่าเดิมปะเนี่ย
ไหนๆก็มาพี่ไม้ทั้งทีแล้ว มาพี่ไม้ทั้งทีแล้วเดี๋ยวโชว์ไข่อะไร วันนี้ผมมีหนึ่งผลงานเพลงครับคาดว่าเอามาร้องกับทุกท่านทุกคนแต่ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะคนที่กำลังอกหักอยู่อาจจะซ้ำเติมพวกคุณไหม
ฮะ
ผมไม่รู้แต่ว่า
ชัดอยู่ใช่
ร้องช่วยกันให้ดังที่สุดครับ
เน็ตมันลงมาเหลือ 4G จาก 5G อ่ะ เพราะคนมันเยอะ